ก็เลยออกเหมือนกัน
<laughs> ออกให้อะดีแล้ว
เขาจำหนูได้ว่าไม่รู้
เหรอ
หนูเพื่อนสมัยเรียนสตรีเขานะแต่ก่อนเขามาเรียนสตรีอยู่พักนึง
เขา ใช่แล้วเขาไอ้นี่ด้วยเขา ปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่อะไรพวกเนี้ยไรซ์เบอร์รี่ ต้มเองเย็นชื่นใจ
อ๋ออืมของพี่เขาทำอร่อย
ไม่ได้ใส่น้ำตาล
หอม
<laughs>
เนี่ยหอมเรียกเลย
อืม
ก็กินด้วยไง
บางร้านบางร้านหวานอย่างเดียวไม่หอมนะ
กินด้วยให้ลูกค้าด้วย
บางร้านออกหวานอย่างเดียว
อืม
น้ำตาลอย่างเดียวเลย
ใช่ อันนี้ทั้งในใบเตย
งั้นหนูหนู งั้นหนูเอาอีกสองขวดพี่งั้น
จ้ะ ทั้งใบเตยทั้งไอ้นี่พุดจีน
เอามาใส่หน้ารถเลย ไม่ต้องใส่ถุงไม่ต้องใส่ถุงใส่หน้ารถ
ด้วยสองขวดด้วย ใส่ตู้เย็นมันกินร้อน
ไปกินมันนะคะ
พี่เขาทำคุณภาพนะ
ตู้เย็นที่บ้าน
สองวันหมด
อืม
เพราะว่าขายจากร้านสเต็กด้วยไงสเต็กก็ของเราไง
อืม อืม
อร่อยจริง
อืมก็ทำ
อะไรไม่มา
ทำดี พี่สาวเพื่อน
แต่ตู้เย็นที่บ้านขี้ใจ
อืม เขาใส่แค่ควยถุง
เออ
ทำเป็นหรือว่างั้นเถอะบางคน
วัน
หอมด้วย
เขาต้องบางคนต้มไม่เป็นนะเขาต้องลวกน้ำก่อนถึงมาต้ม
สุดท้าย โอ้นี่สี่ปีแล้ว
ไม่ต้องใส่ถุงพี่
ต้มตั้งแต่เปิดเปิดร้านสเต็กแล้วเดี๋ยวให้พี่เขาไป
พี่ไม่พี่ของหนูไม่ต้องก็ได้
ตั้งแต่เปิดร้านสเต็กกันเนี่ยสี่ปีก็ปีที่ห้าแล้ว ห้องนู้น มาแจกของนั่นไง ข้าวหมกไก่ร้านปืนอ่ะ
อ๋อ
แต่เขาเลิกแล้ว
วันเนี้ยเหรอ วันเนี้ยเหรอ
ค่ะ เขาเลิกมาห้าหกปีแล้วเลิกขายอ่ะเลิกขายเลิกทำแก่แล้ว มันไม่ดีพวกนี้ นะ
โจ๊กถึงก็วันนี้
โจ๊กโจ๊กขายหรือเปล่า ไม่ ขายขายเอ๊ะมันต้องมีเก้าอี้ตั้งด้วยเนี่ย ต้องมีเก้าอี้ตั้งด้วยน้องนุ้ยสวัสดีค่ะแจกโรงทานกับคุณยาย คุณยายแจกโรงทานเรียกมาอยู่นะเรียกไปช่วยไง ไม่ เพราะว่าเขามาซื้อน้ำเก๊กฮวย แจกข้าวหมกไก่ หน้าร้านเลยร้านรองเท้าไปหน่อย กี่ร้อยกล่องอะถึงร้อยกล่องมั้ย ข้าวหมกไก่ร้อยกล่องเลย เก็บโต๊ะแล้วมาช้า แต่ได้เยอะนี่ เพียบเลยเด้อน้องนุ้ย นี่มาดูในร้านนี่ นุ้ย อืม ของตลาดเด้ อืมข้าวผัดกุ้งสองกล่อง ข้าวผัดกุ้งสองกล่องมีน้ำ อันนี้น้ำ น้ำอะไรนะ ข้าวหมกไก่อะ คนอิสลาม อันนี้ข้าวหมกข้าว ข้าวผัด ข้าวผัดกุ้งอีกสองกล่อง ไม่ไม่ไปเอาเขาก็ โวยวายเด้ ไอ้โหงเนี่ย อีกสองกล่อง อีกสองกล่องนี้ มีไก่ด้วย ขาไก่ ขนมด้วยนี่ขนม แต่เฮียทำขนมจีนเด้อนุ้ยมากิน นุ้ย <coughs> เฮ้ยต้องปิดปากอย่างนี้เป็นหวัดตาม เฮียทำข้าวหมกไก่เด้อ เอ้ยไม่ใช่ นี่ เขียวหวาน ของเราของเราเอง